ไปลุกลุกไปไป ตุนไปไป ลุกลุกลุกไปไป
อย่าข้ามไป
ไป
มานี่
เป่า
ลุกขึ้น
เป่า
จะกินนะมีมาห้าม
อยากกินมันบ่อยากกินมันบ่อยากกินมันบ่
เริ่มกระเดิบกระเดิบแล้วไอ้ตุนเอ้ยกระเดิบกระเดิบไปแล้ว
สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้องวันนี้นะราติพามาเบิ่งบ้านตุนกับปังเปา
ไปเร็วๆไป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 
เมื่อกี้นี่บ้านตุนนะมาตบลูกเคย
ไปไปไปลุก
ต้องรออหย่างว่ามัน
ลุกขึ้น ลุกขึ้น
เอาน้อยมึงน่ะ
ลุกขึ้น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 ไป ไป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 ซอยซอยซอยช่ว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 ย ช่วยช่วยให้เดินไปได้ไปไป
สู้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 
ไปไปสู้สู้ตุนสู้สู้ ไปลูกไปไปกินไปไปลุกลุก
อย่าข้ามไป
ลุกลุก ลุกไป มันกัดมันกินอันนั้นอยู่ เอาไปผู้
อย่าข้ามไป
ไปเร็วๆตุน
ตุนตุน
ไปลุกลุก
อย่าข้ามไปอย่ากิน
ไป
นี่พ่อแม่พี่น้องมาเบิ่งอ่างเปาพ่อแม่พี่น้อง
ไม่ต้องให้มัน
นี่อ่างเปา
ลุกไปไปลุกลุกไปไป ซอยขาไปนี่ไหมไป เอาไปพุ่มพุ่ม ไปไหม
มึงซากตายลิง ร่อยๆครับ
ลูกไม่ได้
ตัวจะข้ามไปเอ้ย
ไปไปกินไปไปลุกลุกลุก
อ่างเปาอย่าข้ามไป
วะ
อ่าลุกขึ้น
วะ วะ น่าสิดูทำไปย่ำงับ นะเบิ่งนะ ย่ำงับกับเสือหัน
เอาเดี๋ยวเราติดไปจังเลย
ตายแบบนี้น้องปล่อยมาดำนะเข้าไปผู้ ไปไป ไปลูกไปไปดำไปกินเลยดำดำดำไปไปกินเลยพุ่นไป เป่าไปกินเลยไป ไปลุกลุกตัวลุก ลุกลุกลุกไปละบ้าลุกไปกินผู้ ลุก
มายายละถือ
ลุกขึ้น ลุกไปไป
ไป
เออเบิ่งเบาหรอเบาลูก
พ่อแม่พี่น้อง
มึงรู้นะเพิ่นจะไปกินข้าวพูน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 
พ่อแม่พี่น้องอัน
ใกล้กินเบิดแล้วหันนี่ลุกขึ้นลุกขึ้น
ซิว
ลุกขึ้นลุกขึ้น ลุกขึ้นไป
มันหงเธอได้ปะตุน
ลุกขึ้นไป
เบิ่งมากัดเนี่ย
กัดไม่กวาดไว้
กูปล่อยเลยเนี่ยนะ
ไป เอ๊ะ
มันย่างได้นี่
หนีภูมินี่ไอ้น้องหนี
ไม่พูด
ไปไปไปกินข้าวไปลูกไป ไป ไป
ใกล้กินระเบิดแล้วนะไม่เห็นบ่นะ
ยับอ่อนนี้มาสิมาพีนะยับอ่อเอาอันนี้กั้นไว้ไม่ต้องให้มันมา
ว่าแม่พี่น้องรู้บ่ ว่ามันสิลุกขึ้นได้บ่
นี่แสดงน้อง แค่มันอันนี้นี่มันลุกขึ้น
ยับออีน้องนะ
มันลุกงับมึงเลยน่ะ
ไปลูกไปกินข้าวได้ไป
มันมีสุนได้ว่าเพื่อเป็นเพื่อนน่ะ
ไป
มึงเบิ่งมันกัดแล้วมันมีวางเลย
มีวางแล้วกันกัน
กัดมีคาเลย
ไปไปกินข้าวได้ไป
งอ
ไปไป
ปลามัน
เป่าไป
ปลามัน
ไอ้เป่าไอ้ดำนี่ไปไปไป เนี่ย ลุกไปแล้วปะ
ปลาดำปีมานี่ปี
ลุกไปแล้วปะ
มานี่ มานี่
ลุก ลุกลุกอย่ามาเป็นขี้โมโหอยู่นี่ลุกไปไป เบิ่งแน่ตลาด ตลาดตลาดมาฮอดพี่ลุก ไปลุกลุกตุน ลุกไปไป ไป มันเจ็บบ้าง ตุน ไปกินข้าวไปไปเอาไก่กินเบิดแล้ววันนี้ ไปไปไปกินข้าวเด้อไป